หลังจากที่เรารอมานานสี่ปีนะคะอัลบั้มแรกแบบสี่ปีสี่ปีคิดดูสี่ปีแบบเต็มซึ่งมีแปดเพลงของคนอื่นเขามีหลายเพลงมาค่ะโอเคค่ะเราจะเริ่มดู Love Sick Girl กันเลยคะ เพลงสเตย์แต่ว um <S 3 S 1> ่ามาในเอร์ช่นแดดกว่าตอนแรกคือเพลงาดูแช <c oughs> ีอยาเต้นเลยโอ้ยล่ะ

มันไม่สวยกันขนาดนี้อะแต่ว่าสีสีมมีเปลี่ยนถปเลยสีแบบคือแบบนี่มัโตแล้วอะไม่เป็นง่ายเจเจมที่ออกนอกอันี่เป็นความแบบไม่ใช้ซีดีอะเใช่ยแบบไปที่ทุ่งอะไรใช่ไม่ได้แบบหยุดใน ทอคนะที่อยู่ในห่างมากเล้วะไมผมบอกถึงอะไรหลายอย่างเจนนี่ผมสวยเจนนี่เซ็กซี่อุ้มขนลุกเจนนเป็นสาีผมแบบเจนนี่จมแล้วมาสมการรอคอยมัสสมการรอคอยมากโอตาแม่จัไม่มีอะไรจะพูนนจาก ต่อาอยู่นะตอนนี้ก็คือเรามีหน้าที่ปั่นวิวให้ครบก็คือเดี๋ยวเราจะปั่นวิววนไปช่วยกันปั่นเราก็จะวนหล o อยู่ที่เพลงนี้นะอิ่มอกอิ่มใจนะคะเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้สึกแบบนี้เป็นทุกคนรู้สึกแบบนี้รอคอยมาสี่ปีสี่ปีถึงมีอัลบั้มเต็มมาแล้วเพลงอื่นคือเขาปล่อยของกันนะมหรือว่าทยอยคิมเบิน่าจะปล่อยแบบ มันก็น่าจะมีให้ฟังแล้วแหละน่ามีให้ฟ okay. ังว่าในในในหูแล้วแล้วมาปิดแบบเดิมเออโอเเดียวอบบ๊ายบาย